เฮ้ยทุกคนใน TikTok มีแต่คนกิน Fruit Roll Up กับไอติม มันจะกรอบอร่อยจริงดิ ไปลองกันเลย รีบสั่ง Fruit Roll Up ไปเลยจ้า เฮ้ย สั่งไม่ได้ค่ะทุกคนของหมดเกลี้ยงเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองใช้ขนม Fruity Tape ที่ขายในเซเว่นกันค่ะ โอ้โห แต่เซเว่นที่นครสวรรค์ก็หมดเกือบทุกสาขา เหลืออยู่แค่เนี้ย จังหวัดอื่นยังมีขายอยู่ไหมคะ นี่ค่ะ มาลองกันเลย
จ้าเอ๋ดอลลี่อยากทำด้วยอ่ะ
ฮะอีกแล้วเหรอดอลลี่ มีใครเคยทำบ้างคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ขนม Fruit Tape ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอามาเรียงต่อกัน โอ้โห แต่การเรียงต่อกันนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะทุกคน มันเหนียวหนึบติดมือเหมือนเทปนาโนเลยอะต่อติดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไอติมมาเลย ค่อยๆตักไอติมใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ว้าว ดอลลี่ตั้งใจทำมากเลยนะคะเนี่ย แนะนำให้ทุกคนทำในห้องแอร์หรืออากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้นครสวรรค์ร้อนมาก 41 องศา เยลลี่เหนียวหนึบแกะไม่ออกเลยค่ะ ห่อออกมาสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราทำอะไรผิดไปคะเนี่ย มันก็ยังพอดูได้อยู่นะคะ รีบเอามาแช่ตู้เย็น ต้องแช่ไว้นานแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าจะอร่อยไหม มาดูกันเลย Fruit Roll Up ไอติมเยลลี่ที่เราทำเองมันจะกรอบอร่อยหรือเปล่า แต่จากคลิปที่แล้วมีคนเป็นวิธีทำที่ถูกมากันเยอะเลย เดี๋ยวลองทำตามคอมเมนต์ดู แต่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ขนม Fruity Tape หายากมาก ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง บอกพิกัดให้เพื่อนทีนะคะว่าเซเว่นจังหวัดไหนยังมีขายอยู่จะได้ไปลองทำกัน นี่จ้ะมีคลิปแล้วน้องๆคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องแกะกระดาษขาวออกให้เอามาวางเรียงกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็แปะทับตรงรอยต่อแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแกะกระดาษขาวด้านบนออกก่อน จะใช้ไอติมอันไหนดีอะเราสามารถใส่ไอติมเข้าไปได้เลยนะคะ คราวนี้ก็พับเยลลี่ขึ้นมาแล้วค่อยๆแกะกระดาษขาวออก ม้วนพับทบไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆแกะกระดาษขาวออกเสร็จเรียบร้อยค่ะสวยกว่าตอนทำครั้งแรกเยอะเลย รีบเอาไปแช่เย็นแป๊บหนึ่งอันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5 ชั่วโมง ครบ 5 ชั่วโมงแล้วมาดูกันเลยว่าไหนจะอร่อยกว่ากัน ลองแบบที่ห่อสวยๆก่อน โอ้โหมันติดฟันมากเลยค่ะทุกคน
เป็นไง อร่อยไหม
คราวนี้มาลองแบบห่อไม่สวยที่แช่ไว้ข้ามคืน เป็นขนมที่ต้องใช้ความพยายามมากเลยค่ะ ทั้งตอนห่อแล้วก็ตอนกิน จะเป็นยังไงถ้าเราใช้เยลลี่เส้นยาวแทน Fruity Tape ที่ทำไมเราทำไม่กรอบก็ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ยอมแพ้กับกระแสเยลลี่ห่อไอติมใครเคยกินเยลลี่ยาวๆแบบนี้หน้าโรงเรียนของใครมีขายบ้างต่างชาติเอาเยลลี่แบบนี้ไปแช่ช่องฟิตแล้วมันกรอบมากค่ะ
มี เห็น
แต่เยลลี่แบบนี้มันจะไม่ค่อยเหนียว เลยใช้น้ำมาแปะๆให้มันติดกันได้มากขึ้นค่ะทำออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า ทุกคนคิดว่าได้หรือไม่ได้ต้องแช่ไว้กี่นาทีเห็นคลิปนี้ตอนผ่านไปนานแค่ไหนแล้วมาดูกันเลย Fruit Roll Up สู้ชีวิตที่เราทำจากเยลลี่ยาวมันจะแข็งกรอบได้หรือเปล่า แต่จากคลิปเมื่อวานเราเอาเยลลี่ยาวทาน้ำเพราะอยากให้มันเหนียวติดกันแล้วเอาไปแช่เย็นแต่มีน้องบอกว่าไม่ต้องทาน้ำมันถึงจะกรอบค่ะลองดูเลยแถมเมื่อเช้านี้มีคนส่งคลิปนี้มาให้ดูใช้
งั้น
Fruity Tape ห่อแบบบางๆแล้วไม่ใช้ไอติมโมจิใช้เป็นไอติมแบบนี้ค่อยๆลอกกระดาษขาวออกโอ้บางมากค่ะทุกคนทำทุกอย่างเลยมันต้องมีสักอันนึงแหละที่ได้ทุกคนคิดว่าได้หรือไม่ได้คะคลิปนี้ไม่มีต่อรอดูตอนจบคลิปเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะเรากดสั่ง
หู
Fruit Roll Up จากอเมริกามาแล้วแล้วต้องรอของนานแค่ไหนคะเนี่ยทุกคนเห็นคลิปนี้วันที่เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวมาตอบกับคอมเมนต์ด้วยคลิปจ้าครบเวลาแล้วมาดูกันเลยหน้าตู้เย็นไปเลยค่ะกลัวไม่กรอบอันแรกแบบเส้นยาวทาน้ำที่แช่ไว้1
กิน
คืน ฟันไม่หลุดแน่นะวีอันที่2เยลลี่เส้นยาวไม่ทาน้ำแช่ไว้1 ชั่วโมง ว้าวทุกคนอันนี้กรอบค่ะ แต่มันก็จะมีแข็งๆนิดนึง และนี่ค่ะ fruity tape ที่ทำแบบบางๆ แช่ไว้1 ชั่วโมง กรอบมากค่ะ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว Fruit Roll Up ของจริง แล้วมันแตกต่างกับเยลลี่อย่างอื่นยังไงอะเดี๋ยวคลิปนี้รู้เลย กว่าจะได้มาหาซื้อยากมากค่ะทุกคน Fruit Roll Up จากอเมริกาเนื้อเยลลี่จะบางมากเลยนะคะ หอมกลิ่นผลไม้มากๆด้วย แต่เยลลี่ของไทยจะหนาแล้วก็หนึบๆมากกว่า หอมกลิ่นผลไม้คล้ายๆกันค่ะ โอ้โห แต่บอกเลยเยลลี่อเมริกาเจออากาศประเทศไทยเข้าไปแทบจะละลายจ้า ลองห่อไอติมกันดูเลยว่าจะต่างกันยังไง Fruit Roll Up จากอเมริกาแค่ห่อไอติมก็กรอบแล้วค่ะ ไม่ต้องแช่เย็นเลย ส่วนของไทยนั้นต้องแช่เย็นก่อนจ้าแถมมีน้องบอกว่าให้เอาเยลลี่มาทำเป็นเทปนาโน มันจะได้เหรอทุกคน คิดว่าจะได้ไหมเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมง เดี๋ยวมาดูกันเลย มาดูกันเลยว่าขนมเยลลี่ fruity tape จะเอามาทำเป็นเทปนาโนได้หรือเปล่า หาทำมากค่ะ จากที่น้องบอกว่าให้เอาเยลลี่มาทำเป็นเทปนาโน แล้วก็มาลองดูกันสักหน่อยว่ามันจะได้ไหม แล้วทุกคนคิดว่าอะไรจะเอามาทำเป็นเทปนาโนได้อีกบ้าง คอมเมนต์มาเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วลองเป่าดู ว้าวทุกคนเหมือนเทปเป็นลูกบอลเหมือนเทปนาโนเลยอะแต่เป่ายังไงลูกก็ไม่ใหญ่ต้องทำไงดีอะเป่าจนลมออกหมดตัวแล้วจ้า